ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเวอร์ชัน 1.9 ก็สามารถไปอัปเดตกันได้เลยสำหรับ Affinity Designer Affinity Photo และ Affinity Publisher มีเครื่องมือที่สามารถช่วยให้เราทำงานได้สะดวกหลากหลายเครื่องมือเลยทีเดียว ในคลิปนี้นะครับจะพูดถึง Affinity Designer ที่มีเครื่องมือหลักๆเนี่ย5เครื่องมือที่เพิ่มเข้ามา แล้วจะช่วยให้คุณทำงานได้สะดวกมากๆเลย มีอะไรบ้างนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบ แล้วคุณจะทำเป็นอย่างแน่นอนครับ ก็ปล่อยออกมาให้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเวอร์ชัน 1.9 ใครที่ใช้เครื่อง Mac แล้วก็ PC อยู่ สามารถจะไปกดอัปเดตได้เลยนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะสำหรับใครที่ใช้ iPad อยู่ก็รอนิดนึงนะฮะเดี๋ยวก็คงจะมีอัปเดตมาให้คุณเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้จะมาอธิบายนะครับสำหรับ Affinity Designer เนี่ยมี 5 อย่างนะที่คุณควรจะต้องรู้หลังจากที่คุณอัปเดตเวอร์ชัน 1.9 แล้ว จะเป็นเครื่องมืออะไรนะครับคุณสามารถเข้ามาดูที่ลิงก์ของเขาก็ได้นะหรือจะฟังผมก็ได้เพราะว่าผมจะอธิบายให้ฟังว่าเครื่องมือแต่ละอันนั้นมันใช้อย่างไรนะครับเราก็เปิดโปรแกรม Affinity Designer ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะฮะให้คุณไปเช็คนะครับว่าคุณได้อัปเดตหรือยัง แต่ในเวอร์ชันที่คุณเห็นผมใช้อยู่นี้ผมอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะไปอัปเดตอย่างไรนะครับ ให้คุณไปที่ Affinity Designer ให้คลิกเข้าไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นคุณก็ไปดูที่คำว่า Check for Update นะครับ พอคุณกดเข้าไปนะครับ มันก็จะเช็คว่าตอนนี้เนี่ยในเครื่อง Mac แล้วก็ PC ของคุณใช้เวอร์ชันไหนอยู่นะครับ ส่วนตัวของผมเนี่ยมันก็จะขึ้นเตือนว่าคุณอัปเดตเป็น 1.9 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ มันก็จะมีลิงก์ให้คุณนั้นสามารถที่จะกดอัปเดตแล้วก็ install อัปเดตได้เลย อาจจะใช้เวลาเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามันมีเครื่องมือหลายเครื่องมือนะครับที่เป็นเครื่องมือใหม่ๆ มันอาจจะใช้เวลาโหลดนานหน่อยนะฮะ แต่ว่ามันก็จะมีพวก brush preset ต่างๆ คุณก็สามารถเลือกแล้วก็ล็อกอินอีเมลแล้วก็ดาวน์โหลดใช้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดต หรือการดาวน์โหลดพวก brush ต่างๆ ที่เขาเพิ่มมาให้ ต่อมานะครับก็จะมาดู 5 เครื่องมือหลักๆ ที่เพิ่มมาใหม่สดๆ ร้อนๆ ใน Affinity Designer เวอร์ชัน 1.9 นะฮะ เราไปดูคำสั่งแรกนะครับนั่นก็คือคำสั่ง Contour นะฮะ ซึ่ง Contour นั้นจะถูกเพิ่มเข้ามาใน Toolbar นะครับด้านซ้าย ซึ่งปกติแล้วมันจะมีคำสั่ง Move คำสั่ง Artboard นะครับคำสั่ง Node Tool นะครับมันก็จะมีคำสั่ง Contour เพิ่มเข้ามาตรงนี้ด้วยนะฮะ ทีนี้ในส่วนของ Contour มันใช้อย่างไรนะครับ เราไปลองใช้กันดูนะครับ ผมก็จะไปกดสร้างตัว Ellipse หรือตัววงกลมนะครับขึ้นมาสัก 2 วงนะฮะในลักษณะแบบนี้เอา 3 วงแล้วกันนะแบบนี้นะครับ เราต้องเลือก Object ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่คำสั่ง Contour เราคลิกคำสั่ง Contour นะครับ มันมีไว้ทำอะไรนะครับ ให้คุณคลิกเมาส์นะครับ ขยาย Object ขึ้นมานะครับ คุณสังเกตดูนะฮะ มันจะมี Outline นะครับ Outline แรกเนี่ยเป็น Outline ของ เส้นวงกลมที่เราได้สร้างนะครับ ส่วน contour เนี่ยมันก็จะมีการขยายนะครับ เป็นลักษณะ outline ภายนอกนะ ซึ่งก็จะเป็นขอบนอกของตัว Object ที่เราขยายตรงนี้นะฮะ คุณสามารถจะคลิกขยายด้วยการลากเมาส์นะครับ หรือคลิกย่อด้วยการลากเมาส์แบบนี้ มันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆ กับการ offset object นะครับ หรือเป็นการทำให้ object นั้นขยายหรือลดลงจากจุดศูนย์กลางนั่นเองนะครับ ทีนี้วิธีการใช้มันก็จะมีฟังก์ชันให้เราเพิ่มเติมในกรณีที่ผมขยายขึ้นมาแบบนี้นะ ให้คุณไปคลิกนะครับที่เครื่องมือด้านบนนะตรงคำว่า fill นะครับ มันก็จะมีในส่วนของ open force นะครับ แบบนี้นะครับ การ open force ก็คือการ open จากจุดศูนย์กลางในลักษณะโดนัทนั่นเองนะครับ คุณจะสามารถทำลักษณะของห่วงวงกลมนะฮะให้มันเท่าๆกันในลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการ break appearance นะครับ การ break appearance มีไว้ทำอะไรนะฮะ สังเกตดูนะครับ ผม break appearance นะฮะ เส้นตรงกลางของวงกลมของเราทั้ง 3 วงนี้มันจะหายไป และเมื่อมันหายไปแล้วนะครับ เราสามารถที่จะใช้ contour คำสั่งเดิมนี้ ในการขยายออกมาได้อีกนะครับ เห็นไหมครับว่าเจ้าตัวโดนัทของเรานะฮะ มันก็จะขยายจากจุดศูนย์กลาง ถ้าคุณ break appearance อีกทีนะครับ มันก็จะทำการลบเส้น outline ก่อนหน้านะครับ ให้กับคุณนะครับ ทีนี้ถ้าคุณขยายออกไปนะครับ แบบนี้แล้วคุณไปกด Open อีกรอบนะฮะ เห็นไหมฮะว่ามันจะได้เส้นรอบวงนะครับ หลาย ๆ วงด้วยกันนะ อาจจะมีโดนัทได้หลายวงซ้อนกันอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้คุณนั้นสามารถทำเส้น outline ของพวก object ต่างๆเนี่ยง่ายแล้วก็สะดวกมากขึ้นนะครับ ซึ่งเครื่องมือตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยให้คุณทำงานในส่วนของเรขาคณิตเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะ แต่ว่าฟังก์ชันของ contour ไม่ได้มีแค่นี้นะ มีฟังก์ชันที่มัน Amazing กว่านี้อีกนะครับ เราไปดูกันนะฮะ ผมก็จะลบตรงนี้ไปก่อน แล้วผมก็จะไปสร้างตัววงกลมขึ้นมาใหม่นะครับ สัก 3 วงแบบนี้เอาขนาดไม่เท่ากันแล้วกันนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ไปที่คำสั่ง contour นะฮะ แล้วผมก็ไปที่ layer แล้วผมก็ไปที่ create compound นะครับ เมื่อเรากดใช้ compound แล้วนะครับ เราก็ลองมาคลิกดูนะฮะ เห็นไหมฮะว่าเราคลิก ก็ย่อหรือคลิกขยายเนี่ยตัว Object ของเรานะครับ มันก็จะย่อลงในสัดส่วนที่มันเท่า ๆกันนะครับ แต่ว่าเมื่อเรากด compound แล้วนะครับ ความพิเศษของมันนะครับ มีอยู่ว่าถ้าเราคลิกนะครับ เจ้าตัว Object ใด Object หนึ่งนะฮะ ผมดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วผมกดย่อขยายนะครับ เห็นไหมครับว่าตัว Object ต่างๆนะครับ มันก็จะมีการเชื่อมกันหรือลิงก์กันนะฮะระหว่าง face ต่างๆ ซึ่งฟังก์ชันนี้เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ยกตัวอย่างนะ ผมไปดับเบิลคลิกที่วงกลมนี้นะฮะแล้วผมกด compound เลื่อนไปนะฮะ เห็นไหมครับว่ามันจะทำให้ Object ต่างๆ นั้นเชื่อมกันนะครับ แบบ Meta Ball แบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับ เป็นฟังก์ชันที่ผมรู้สึกว่า โอ้โห มันสะดวกมาก ๆ เลยทีเดียวนะสำหรับฟังก์ชันของการ compound นะฮะเห็นไหมฮะ มันจะเชื่อม Object เข้าหากันนะ เราไม่ต้องไปดัดเส้นหรือไม่ต้องไป ปรับเส้นใด ๆ อีกนะ ถ้าเราย่อขยาย หรือเราจะกด Duplicate ก็ได้นะ ด้วยการกดปุ่ม Option หรือ Alternate ที่คีย์บอร์ดของคุณนะฮะ ออกมาแบบนี้นะครับ มันก็จะทำการเชื่อมกันเห็นไหมครับ เชื่อมกันนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่สะดวกมาก ๆ เลยนะครับ เห็นไหมครับ ผมยืดออกมานะ เห็นไหมจะขาดออกจากกันอยู่แล้วนะะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยงามมากเลยทีเดียวนะฮะสำหรับการเชื่อมแบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งตรงนี้ผมถือว่าอัปเดตมาได้ยอดเยี่ยมมากสำหรับเครื่องมือในส่วนของ Contour นะครับ เครื่องมือที่2นะครับที่เพิ่มเข้ามาในเวอร์ชัน1.9 นี้นะครับก็จะเป็นเครื่องมือเกี่ยวกับการ select นะครับให้คุณมาที่คำว่า select นะครับมันจะเพิ่มมา 2 แบบนั่นก็คือ select object แล้วก็ select same นะครับเราจะอธิบาย select object ก่อนนะครับซึ่ง select object เนี่ยเมื่อคุณเอาเมาส์มาค้างไว้ตรงนี้นะครับคุณก็จะเห็นว่ามันสามารถจะเลือกนะครับ select ตามลักษณะของ fill ตามลักษณะของเฟรมตามลักษณะของ curve นะครับให้คุณสามารถเลือกเป็นอิสระได้เลยนะ ยกตัวอย่างว่าถ้าคุณเลือก select artboard นะครับมันก็จะ select artboard ให้คุณเท่านั้นนะคุณไม่ต้องมา select ที่ layer หรือไม่ต้องมาเลื่อน layer หา ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าใครที่ทำงานหลายๆ layer เนี่ยการ select artboard ได้เนี่ยมันจะสะดวกมากๆนะครับคุณไม่ต้องมาจิ้มที่ layer ทีละอันนะฮะ เราไปลอง select อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมไปที่ select object นะครับ คุณลองไป select คำว่า curve ดูนะฮะ เมื่อคุณไป select คำว่า curve สังเกตดูนะฮะ มันก็จะไปจับตัว curve ทั้งหมดที่คุณสร้างขึ้นมาในเฟรมการทำงานของคุณนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยให้คุณสะดวกมากๆเลย นอกจากว่าจะ select วัตถุหรือ curve ที่ใกล้เคียงกันแล้วนะครับ คุณสามารถที่จะคลิกขวานะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีมันได้ด้วยนะครับ เพื่อจะแยกนะฮะว่ากลุ่มไหนสีอะไรนะครับ เพื่อการทำงานของคุณนั้นจะสะดวกมากขึ้น อย่างเช่นกลุ่ม Object ที่เป็น curve นี้นะครับ ผมขออนุญาตนะครับเลือกเป็นสีแดง มันก็จะด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแถบสีแดงทั้งหมดเลย ซึ่งมันก็จะทำให้เรานั้นเหมือนคล้ายๆการ mark เอาไว้นะครับว่าถ้าเป็น layer สีแดงนี้นะครับ มันก็เอาไว้สำหรับ curve หรือเอาไว้สำหรับเส้นนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราเลือกสีแดงนะครับ คุณก็จะเห็นว่ามันมีแถบสีแดงขึ้นทางด้านหลังของ layer หลังจากที่คุณเลือกเปลี่ยนสีมาแล้วนะครับ คุณก็จะเห็นว่ามันมีแถบสีแดงนะครับขึ้นทางด้านหลังของ layer curve ของคุณทั้งหมดเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณไม่สับสนนะฮะว่า layer ที่คุณสร้างนั้นแต่ละ layer เนี่ยมันเป็น curve หรือมันเป็น image หรืออะไรนะฮะ คุณก็สามารถที่จะดูได้เลยว่าอ๋อถ้ามันเป็นสีแดงเรา mark เอาไว้แล้ว สีแดงก็คือ curve นะฮะก็จะช่วยให้คุณนั้นทำงานได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สะดวกมากๆในการจดจำนะครับ หรือคุณจะไป select นะครับ Object แล้วก็ไป select คำว่า group ก็ได้นะครับ อะไรที่มันเป็นกรุ๊ปอยู่นะครับ มันก็จะไปจับให้กับเรา ซึ่งกรุ๊ปในภาพนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ไม่กี่อันนะครับ ซึ่งกรุ๊ปนี้คุณอาจจะคลิกขวานะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีก็ได้นะ ผมอาจจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสีเขียวก็จะถือว่าเป็นกรุ๊ปทั้งหมดนะครับ คุณก็จะแยก layer ได้อย่างง่ายๆ ตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกในการทำงาน หรือคุณจะลองไปเลือกนะครับ Object ที่เป็น shape นะครับ คุณไปเลือกนะฮะ มันก็จะเฉพาะเจาะจงลงไปใน shape ที่เราสร้างเอาไว้นะครับ หรือคุณจะไปเลือก Object นะครับให้เป็น Stroke Object นะครับ ตรงนี้เนี่ยคุณก็ select เฉพาะตัวที่มันยังเป็นเส้นอยู่นะฮะก็มันจะวิ่งไปจับนะครับตัวที่ยังเป็น stroke นะครับเอาให้กับเรานะฮะซึ่งก็มี Object อยู่ประมาณนี้นะครับมันจะสามารถทำให้คุณแยกหมวดหมู่ในการทำงานได้อย่างค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับต่อมานะครับเรามาดูคำสั่ง select อีกอันหนึ่งนะครับก็คือ select same select same นี้นะครับให้คุณลองคลิกเลือกสีใดสีหนึ่งนะครับในที่นี้ผมก็จะไปคลิกเลือกสีน้ำตาลนะครับที่บริเวณมุมขวา ข้างบนตรงนี้นะครับเป็นกิ่งไม้ตรงนี้นะฮะแล้วผมก็ไปที่คำว่า select นะครับแล้วก็ไปคลิก same นะครับคำว่า same ในที่นี้นะครับก็คือมันจะไปเลือก object ที่คล้ายๆหรือสีเหมือนกันนั่นเองนะครับเช่นผมจะไปเลือกให้เป็น fill color นะครับ มันก็จะไป select สีที่ใกล้เคียงนะครับที่เราใช้ในงานนี้ทั้งหมดเลยนะฮะยกตัวอย่างเดี๋ยวผมไป select สีน้ำตาลเฉพาะสีน้ำตาลนะฮะ แล้วผมก็ไป select same same fill นะครับ fill color มันก็จะ select นะครับสีที่เหมือนกันนะครับให้กับเราแบบนี้ ซึ่งมันจะช่วยเพิ่มความสะดวกในการแยกแยะ Object หรือในการ select Object คุณมากๆเลย คุณไม่ต้องไปนั่งจิ้มนะครับกด Shift แล้วจิ้มแบบนี้นะครับในหลายๆชิ้นนะฮะคุณให้มันลอง search ให้เลย สมมุติว่าผมจะไปกดเลือก สีเขียวนะครับที่บริเวณต้นไม้บริเวณนี้นะครับแล้วผมก็ไปที่ select นะครับแล้วก็ไปที่ select same แล้วก็ same fill color นะครับมันก็จะวิ่งไปหา Object สีที่เหมือนกันนะครับให้กับเรานะฮะหรือเรามาที่ layer ข้างล่างนี้นะครับที่เป็นขีดขีดตรงน้ำตรงนี้นะครับผมก็ไป select Object แล้วก็ไป select fill color นะครับมันก็จะวิ่งหาสีที่ใกล้เคียงกันให้กับเรานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้คุณ select ได้ง่ายๆนะผมลองมา select ก้อนหินบริเวณนี้นะครับแล้วก็ไป select same same fill color นะครับ มันก็จะวิ่งไปหา Object ที่สีใกล้เคียงกัน นอกจากจะวิ่งไปหาแล้ว เราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนสีนะครับ Object ที่มันใกล้เคียงได้ด้วยนะฮะ เอาละเดี๋ยวผมก็จะไปลอง select Object ที่มันสีใกล้เคียงกันนะครับ ผมก็จะไป select Object ใบไม้ตรงนี้นะฮะ แล้วผมก็ไปที่ select same แล้วก็ไปที่ same fill color นะฮะ หลังจากนั้นนะครับ นอกจากที่เราจะ select ได้แล้ว เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีมันได้ด้วยนะฮะ เราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนสีนะครับ ทั้งหมดมันก็จะเปลี่ยนตามในลักษณะแบบนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งก็จะช่วยให้คุณนั้นทำงานได้สะดวกนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปนั่งไล่เปลี่ยนทีละอันนะครับ การ select ที่เพิ่มเข้ามาไม่ว่าจะเป็น select same นะครับ หรือ select object ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเวอร์ชันนี้ทำค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็เพิ่มความสะดวกให้เราได้มากเลยทีเดียวครับคำสั่งที่ 3 ที่เพิ่มเข้ามานะครับนั่นก็คือการทำ Custom Brush นั่นเองนะครับ ถ้าใครที่ได้ดูการทำ brush สีน้ำก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่าวิธีการทำนั้นเราต้องไป Import ภาพที่เป็นภาพ PNG Background โปร่งใสนะครับมาทำเป็น brush นะครับแต่ว่าในฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาใหม่นี้นะครับเราไม่จำเป็นจะต้องไป Import นะฮะเราสามารถที่จะสร้างแล้วก็ทำ brush ในนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถจะ create new brush จาก Object ที่เราสร้างได้เลยนะครับทีนี้เราไปลองสร้างกันดูนะฮะ เราไปดูซิว่ามันมีวิธีการสร้าง brush ในลักษณะแบบนี้ยังไง ผมลบไปก่อนนะครับ แล้วผมจะไปสร้างใหม่ให้ดูนะฮะ ผมก็จะไปสร้าง Object ขึ้นมานะครับ ในที่นี้ก็จะมีทั้งวงกลมนะครับ มีทั้งสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ อะไร Object ต่างๆนะคุณก็ลองสร้างกันดูนะฮะ ผมก็ไปกดสร้างนะครับ อาจจะมีดาวด้วยนะครับ เอาละผมก็สร้าง Object ไว้ประมาณนี้นะครับคร่าวๆเมื่อเราสร้าง Object เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำนั่นก็คือการกรุ๊ปนะครับก็เราก็กด Command G นะครับกรุ๊ปมันเอาไว้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้คุณ Duplicate ออกมาสักหนึ่งอันนะครับผม Duplicate 1กรุ๊ปออกมาแล้วผมก็ Hide Layer ข้างล่างเอาไว้นะครับใน layer ที่ผม select ตรงนี้นะครับผมก็คลิกขวานะครับแล้วก็ทำการ rasterize นะครับเมื่อเรา convert เป็น rasterize แล้วนะครับเราก็จะสามารถเอา object ของเรานะฮะไปสร้างเป็น brush ได้เลยนะครับเราก็ไปที่ Pixel Persona นะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ไปที่คำว่า brush นะครับผมลากออกมานะครับแล้วผมก็ไปที่ new brush from selection นะครับ แบบนี้นะครับตัว brush ที่เราสร้างนะครับมันก็จะเข้ามาอยู่ใน panel ของ brush นะครับของเราทันทีนะฮะหลังจากนั้นให้คุณซูมออกนะครับแล้วก็ไปเลือกคำสั่ง paint brush นะครับแล้วก็ลอง paint ดูนะฮะ นะครับตรงนี้นะครับ Object ที่คุณสร้างนะครับมันก็จะมาเป็น brush ให้คุณแล้วเรียบร้อยนะครับและคำถามว่า brush นี้เป็นเวกเตอร์หรือไม่นะครับคำตอบก็คือว่ามันไม่ใช่เวกเตอร์นะครับยังไงเราต้อง convert ให้เป็น raster ซึ่งเป็นลักษณะของ image หรือ transparency image นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะเอาไปใช้ส่งสต็อกแล้วจะเซฟเป็น EPS เนี่ยก็ยังไม่สามารถจะใช้คำสั่งนี้ได้นะครับยกเว้นแต่ว่าใครที่จะส่งเป็น JPEG หรือใครที่ทำงานแนว painting ก็สามารถจะมา create brush ของคุณได้เองเลยนะฮะซึ่งก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกให้กับคุณได้อย่างมากเลยทีเดียวนะครับต่อมาคำสั่งที่ 4 ที่เพิ่มเข้ามาในเวอร์ชัน 1.9 นะครับนั่นก็คือการลิงก์ไฟล์นะฮะการลิงก์ไฟล์มีไว้ทำอะไรนะครับสำหรับใครที่ทำงานลงพิมพ์ใครที่ทำงาน printing หรือใครที่จะเป็น graphic designer นะครับแล้วต้องเอาไปทำงาน printing ออกมาเป็นไวนิลหรือ printing ในลักษณะต่างๆนะครับการลิงก์ไฟล์ไม่ว่าจะเป็นไฟล์รูปภาพไฟล์เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับก็จำเป็นอย่างมากนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาไปเปิดแล้วไฟล์มันเล็กนะฮะก็จะทำให้ภาพของคุณไม่คมชัดดังนั้น Affinity Designer เวอร์ชันนี้นะครับก็เลยแก้ปัญหานี้โดยการที่เพิ่มฟังก์ชันลิงก์ไฟล์ให้กับคุณนะครับมันจะลิงก์ Original ไฟล์ที่คุณใช้ทั้งหมดเลยนะฮะเพื่อคุณนั้นจะสามารถยกทั้งหมดนี้ส่งลงพิมพ์ยกทั้งหมดนี้ส่งไปให้คนอื่นทำงานต่อได้อย่างสะดวกโดยที่ไฟล์ทั้งหมดเนี่ยมันไม่หายไปนะครับทีนี้วิธีการลิงก์ไฟล์ทำอย่างไรนะครับผมก็ไปคลิกนะครับที่ภาพนี้นะฮะซึ่งเป็นภาพที่ผมใช้ในงานชิ้นนี้นะครับและหลังจากนั้นผมก็ไปที่คำว่า view นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า resource manager นะครับ เมื่อคุณเข้ามาที่ Resource Manager นะครับ มันก็จะปรากฏภาพที่คุณใช้ในโปรเจกต์นี้นะฮะว่าคุณใช้ภาพอะไรไปบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้คุณสะดวกมากที่จะ move ภาพทั้งหมดนี้ไปไว้ในโฟลเดอร์เดียวกัน เพื่อเวลาคุณจะส่งต่อให้คนอื่นทำงานเนี่ยภาพแต่ละภาพมันจะได้ไม่หายไปสำหรับใครที่ทำเป็นมืออาชีพนะครับ ก็คงจะเข้าใจดีว่าเปิดงานมาแล้วรูปหายมั่งรูปไม่ลิงก์มั่งตรงนี้ก็จะเหนื่อยมากนะครับในการที่จะไปตาม request รูปต่างๆ กลับมานะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ต้องเลย คุณสามารถจะลิงก์ได้ ซึ่งวิธีการลิงก์เนี่ยมันก็ไม่ยากนะครับ คุณก็กด Command A นะครับเลือกภาพทั้งหมดเลยนะฮะแล้วคุณก็มาที่ make link นะครับ เมื่อคุณมาที่ make link นะครับ คุณก็กดได้เลยนะฮะ yes นะครับ แล้วคุณก็ไปสร้างโฟลเดอร์นะครับ ในที่นี้ผมก็จะไปสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ อาจจะเป็น art link 2 นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วผมก็ create หลังจากนั้นนะครับ ก็กดคำว่า link นะฮะ ไฟล์ทั้งหมดนะครับ ที่เราใช้ตรงนี้มันจะขึ้นนะครับในช่อง placement นะครับว่า linked คือ link เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถ้าคุณมาลองเช็คในโฟลเดอร์ link ที่คุณเซฟมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ คุณก็จะเห็นว่าภาพต่างๆนะครับ มันก็มานะเป็น original file เลยทีเดียวนะครับ resolution เนี่ยก็ยังอยู่คงเดิมนะฮะ รวมถึงไฟล์โปรเจกต์ต่างๆของเราด้วย รวมถึงไฟล์ PNG ที่เราอาจจะ die-cut นะครับ ข้างในโปรแกรมนะครับ มันก็มาด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยให้คุณนั้น copy งานหรือ copy ไฟล์ทั้งหมดเนี่ยส่งลูกค้าหรือว่าส่งโรงพิมพ์ แล้วก็ไฟล์ทั้งหมดเนี่ยมันจะติดไปด้วยแล้วก็ลิงก์ไปด้วยนะครับ แบบที่ resolution ต่างๆ หรือรายละเอียดต่างๆของภาพนั้นไม่ตกหล่นหรือขาดหายไปนะครับ ต่อมาคำสั่งที่ 5 นะครับนั่นก็คือ Studio Preset นะครับ Studio Preset คืออะไรนะครับ ถ้าคุณมาที่คำสั่ง View แล้วคุณมาที่คำว่า Studio นะครับ คุณก็จะเห็นว่าแต่ละอันเนี่ยมันมี Studio นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิด Paragraph ต่างๆ การเปิดเครื่องมือต่างๆ นะ คุณลองไปกดเปิดดูแล้วกันนะครับ Symbol นะฮะหรืออื่นๆนะครับขึ้นมานะฮะหรือว่าคุณจะจับลากนะครับเจ้าสตูดิโอทั้งหลายนะครับที่ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับจับแยกออกมาเหมือนที่ผมชอบจับ layer นะครับลากมาไว้ฝั่งนี้นะครับอันนี้คือคุณสามารถที่จะปรับแต่งตัวสตูดิโอของคุณนะครับได้อย่างอิสระนะฮะตรงนี้ใครจะลากอะไรเอาออกมา ทีนี้เมื่อคุณลากออกมาเยอะๆแล้วนะคุณอยากจะกลับไปจุดเดิมนะครับอันนี้เนี่ยคุณก็จะต้องไปที่ View นะครับแล้วก็ไปที่ Studio นะครับแล้วก็ไปที่คำสั่ง Reset Studio นะครับ แต่ในฟังก์ชัน 1.9 ที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือคุณสามารถจะสร้างเป็น Custom Studio ให้กับคุณได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างว่าผมจะเอา layer ของผมเนี่ยมาไว้ทางด้านซ้ายนะครับ แล้วผมก็จะเอาตัว Stock ของผมเนี่ยมาไว้ทางด้านซ้ายเช่นกันนะฮะ แล้วผมจะเอา Style Effect ตรงนี้ออกไปเพราะผมไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนตัว Effect นะครับผมก็จะเอามันมาไว้ที่เดิมแบบนี้นะฮะ แล้วก็อื่นๆเนี่ยผมก็จะปรับแต่ง Transform เนี่ยผมก็จะเอามันออกไป ผมก็จะเหลือ Navigator เอาไว้มุมนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ เมื่อผมลากสิ่งต่างๆออกมาไว้แบบนี้แล้วผมก็ถือว่าการจัดแบบนี้เนี่ยตัวผมเองเนี่ยสะดวกในการทำงานถูกไหมฮะ เมื่อผมสะดวกในการทำงานแล้วผมชอบ pattern แบบนี้ ผมก็จะทำการไปที่ View นะครับ แล้วก็ไปที่ Studio Preset นะครับ แล้วผมก็จะ Add Studio Preset นะครับให้เป็นของตัวผมเอง ผมก็อาจจะตั้งชื่อว่าเป็น J ได1นะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันว่าเราเซฟ preset ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ในกรณีที่เราอาจจะลากเครื่องไม้เครื่องมืออื่น ๆออกมา หรือว่าทำเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ หายไปนะ เราปิดหายไปนะครับ ปิดอะไรไปบ้างก็ไม่รู้นะครับ หรือว่าลากอะไรมาลากอะไรไปอันนู้นหายอันนี้หายนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราไปที่ Studio Preset อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีคำว่า Jedi เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ นั่นก็คือ Preset ที่คุณเซตเองนะฮะเพราะฉะนั้นก็ตั้งตามใจคุณได้เลย เมื่อผมคลิกนะครับ คำสั่งต่างๆนะครับมันก็จะกลับมาอยู่ที่เดิม หรือเหมือนเดิมที่ผมเคยใช้งานนะฮะหรือว่าถ้าคุณจะ reset เป็น default ของโปรแกรมเลยนะครับคุณก็ไปที่ View นะครับแล้วคุณก็ไปที่ Studio แล้วก็ไป Reset Studio แบบนี้นะครับ มันก็จะกลับไปค่า default หรือค่าเริ่มต้นของโปรแกรมเลย ซึ่งเครื่องไม้เครื่องมือใดที่มันหายไปนะ คุณก็สามารถไปรีเซ็ตได้แบบนี้ ทีนี้หลังจากที่มันกลับมา default แล้วนะครับ คุณต้องการที่จะทำให้มันเป็นเหมือนที่คุณเคยใช้งานก่อนหน้านี้นะครับ หรือที่คุณสะดวกใช้งาน คุณก็ไปที่ View นะครับ แล้วคุณไปที่ Studio Preset แล้วก็ไปเลือก preset ที่คุณตั้งเอาไว้ได้เลยนะครับ แบบนี้ก็จะช่วยให้คุณทำงานสะดวกได้มากขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่เจ๋งมากๆนะครับสำหรับเวอร์ชัน 1.9 ใครที่ยังไม่ได้อัปเดตก็ไปอัปเดตให้เรียบร้อยแล้วก็ลองใช้กันดูนะครับสำหรับฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามา ส่วนใครที่สนใจจะลงเรียนนะครับในคอร์ส Affinity 2 in 1 ก็ลงเรียนได้เลยนะครับหรือทักทายขอรายละเอียดมาได้เลยนะฮะยังเปิดรับสมัครอยู่แล้วก็ผมจะสอนทั้งเวอร์ชัน iPad แล้วก็ Mac PC เลยนะครับจ่ายราคาเดียวนะครับเรียนได้ทั้ง Affinity Designer แล้วก็ Affinity Photo นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าพลาดนะครับคอร์สนี้คุ้มมากๆครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมอัปเดตให้คุณเป็นประจำทุกๆ สัปดาห์เลยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ